หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้าง เธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ
ระลึกถึงคุณราชูและครอบครัว ยินดีมาก ที่ได้เห็นความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณราชู ที่ดำรงตนด้วยดี ตลอดการทำงานจนถึงวันเกษียณอายุราชการ เมื่อผมเริ่มรับราชการ รัฐบาลยุบกระทรวงวัฒนธรรม เป็นกองวัฒนธรรม ขึ้นสังกัดกรมศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ และในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามนั้น ต้องทำงานของกระทรวงศึกษาธิการทุกด้าน คุณราชูเองก็โอนมาเป็น นักวิชาการ ศึกษา ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งผลปฏิบัติงานเป็นไปด้วยดีเสมอมา ทั้งยังเป็นคนเก่ง คนดี ทำงานดี มีน้ำใจ มีความกตัญญู นับเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการที่ดี เมื่อข้าราชการเกษียณอายุราชการนั้น กระผมมีคำแนะนำว่า ให้ผู้ที่เกษียณอายุราชการ มอบหมายงานที่ทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน และในวันที่ 30 กันยายน ให้ไปลงเวลา และบอกลาเพื่อนร่วมงาน ไปทำบุญโดยไม่นั่งเก้าอี้เดิมของตัวเอง เพราะที่ที่เรานั่งจะมีคนมาดำรงตำแหน่งแทนเรา จะได้ไม่ไปขวางที่นั่งของผู้มาดำรงตำแหน่งใหม่ จากนั้นให้ไปทำบุญเพื่อขออโหสิกรรม ให้กับบุคคลที่เราเคยทำงานร่วมกันมา สำหรับวันที่ 1 ตุลาคม ให้ไปทำบุญเพื่อตัวเองและครอบครัว ตลอดชีวิตการทำงานของคุณราชู ปรากฏผลแห่ง คุณงามความดี ที่ได้ทำมาตลอด ขอให้คุณราชูและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดิ์ สายขุนทศ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับเรื่องราวของ การ เกษียณราชการ ด้วยเหตุ ให้ออกราชการโดยเกษียณอายุ ดูคำพูดคำจาอาจจะเป็นเชิงว่า เป็นการสิ้นสุด การทำงานนะครับภาษาราชการใช้ว่า เหตุให้ออกจากราชการเนื่องจากเกษียณอายุ วันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ทั้งเสียดาย แล้วก็ดีใจ เสียดายคือเสียดายบุคลากรที่มีคุณภาพทั้งสองท่าน เรามีแม่แดงเรามีพ่ออนันต์ ที่เกษียณอายุราชการเป็นเหตุให้ออกจากราชการ สองท่าน เป็นผู้ริเริ่มร่วมแรงร่วมใจ การ ก่อร่างสร้างตัวกระทรวงวัฒนธรรม ในพื้นที่ของมหาสารคาม วันนี้ก็เป็นเหตุที่ เรามีงานขึ้นด้วย การเกษียณอายุ ผมเองถือเป็นน้องของพี่แดง พี่อนันต์ ผมอยู่ที่นาดูน ก็ต้องมาส่งงานกับแม่แดงพี่แดง พี่อนันต์ก็เช่นกันนะครับก็มาส่งงาน ที่แม่แดง แม่แดงเป็น คนที่ทำงานอยู่ในกลุ่มของ ส่งเสริม มีท่านกรกมลเพชรล้อมทองเป็นหัวหน้า ผมเองก็จะถูกไหว้วานที่นาดูนนะครับมีงานอะไรก็มาส่งพี่เขา พี่นั้นก็มาส่งแม่แดงที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ที่เราอยู่ในเวิ้งของเขตหนึ่งปัจจุบันนะครับ ในการทำงาน เรา ได้เริ่ม เข้ามางานนะครับด้วยเหตุที่กระทรวงถูกปรับเข้ามาในปี 2545 วันที่ 3 ตุลานี้จะถึงในวันสถาปนากระทรวง นะครับก็ปี 45 ก็เลือกสถานที่ว่าเราจะได้ที่ไหนเหตุที่อยู่ในที่เดิมเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องหาที่ใหม่ พี่แดง หัวหน้ากรก็ออกมาหาที่หาทางว่าเราจะ เอาที่ไหนดี ข่าวก็บอกว่าเขาจะตั้งกระทรวงนะครับก็ใช้จุดที่ บัญชาการอยู่ที่ ริมรั้วนี่แหละครับเขตของสำนักงานเขตหนึ่งนะครับ ตรงที่เราเดินขึ้นไปฝั่งของห้องน้ำ เดินขึ้นไปก็จะเจอเลยตรงข้ามกับ ห้องสมุดประชาชน นะครับ ก็เรียกรวมพลคนที่ พอที่จะเป็นส่วน เคลื่อน หาโต๊ะหาเก้าอี้ นะครับในเบื้องต้น ทีมของแม่แดงทีมของหัวหน้ากรก็เลือกไว้ที่ศาลากลางหรือศูนย์ราชการแห่งใหม่ที่เป็นที่สำนักงานปัจจุบันก็เลยเลือกให้ชั้น3นะครับเราก็ได้มาอยู่ แม่แดง หัวหน้ากรก็เป็นผู้มีบทบาทที่ ร่วมกันว่าเราจะได้โต๊ะและเก้าอี้ จะมานั่งยังไงคนเรามีใครบ้าง นะครับ เมื่อเราได้โต๊ะและเก้าอี้มา ก็มาจัดวาง ที่นั่ง วางคนจะทำงานส่วนไหนบ้าง กระทรวงก็ ยังมีมาตรการเยียวยานะครับให้คนที่อยู่ใน พื้นที่ อยู่ในอำเภอใครสมัครใจก็เข้ามา ทีมของแม่แดงซึ่งอยู่ในกลุ่มส่งเสริมศาสนาในมาก่อนก็ต้องโอนย้ายมาอยู่ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับก็มาดูแลในเรื่องของงานที่จะเคลื่อนแบ่งคนแบ่งฝ่าย พี่นันก็ ติดพื้นที่ไม่เข้ามาในตั้งแต่ตอนต้นเลย นะครับ ก็เลย เฝ้า ทำงานเคลื่อนทางวัฒนธรรมอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัย พี่นันมีความสามารถพิเศษนะครับ จีบลูกสาว ท่านศึกษาธิการอำเภอ ท่าน เป็นจนเป็นลูกเขยได้ แล้วก็ทำงานที่นั่นเลย แม่แดงก็มาทำงาน ในส่วนของสำนักงาน ศึกษาธิการ เดิมพอเรามาเป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ก็มาวางแผนคุยกันว่าเราจะทำอะไรบ้างแต่ละคนที่จะรับผิดชอบในส่วนไหนก็มาวางคนเพราะฉะนั้นตัวตั้งต้น ที่มาเป็นปัจจุบันแม่แดงนี้ก็มีส่วนในเรื่องของการวาง แล้วสำคัญเพื่อนก็เป็น รักษาการด้วยนะครับรักษาการหัวหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับ ก็มาวางงานช่วยกันมาเป็นรูปเป็นร่าง นะครับจนแม่แดงสอบได้ ผู้อำนวยการกลุ่ม นะครับ ก็ไปบรรจุที่ขอนแก่นย้ายมา ที่นี่แล้วก็ได้มีโอกาสเกษียณ ก็ต้องพูดถึงแม่แดง นะครับพี่อนันต์ว่า เป็นส่วนที่ ตั้งต้น เลือดเนื้อเชื้อไขเรามาจากครูผมเองก็มาจากครู พี่แดงแม่แดงก็มาจากครูภาษาอังกฤษนะครับ พี่อนันต์ ก็จนเชิงของพละศึกษา นะครับ พวกเราเป็นครูกันมาก่อนดังนั้นก็ทำงานจะมีลักษณะของครูบ้าง ติดเข้ามานะครับ ก็ตลอด 45 ปีจนถึงวันที่ 1 ตุลาคม นะครับซึ่งจะเกษียณอายุใน 63 นะครับเกือบ 2 ทศวรรษ ที่ ได้อยู่ร่วมกันก่อสร้างมา ถือว่าเป็นผู้มี คุณูปการต่อสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับก็เคลื่อนเข้ามา แน่นอนการทำงานก็อาจจะมีหลายท่านหลายฝ่าย ไม่เข้าใจใน สิ่งที่ แม่ทำพี่ทำ ก็เป็นธรรมดาเราอยู่ครอบครัวเดียวกันเป็นลิ้นกับฟันนะครับก็ต้องให้อภัยกันและกันเข้าใจกันและกัน แล้วก็ประคับประคองจนมาถึงการเกษียณอายุได้ ผมเองในฐานะที่ เป็นน้องนะครับก็เสียดายพี่ทั้งสอง เสียดายว่ายัง หนุ่มยังสาวอยู่เลยนะครับมาเกษียณอายุราชการ ไปก่อนแล้วนะครับ ในฐานะที่เป็น ผู้ที่ นะครับมาเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงต้องขอบคุณ พี่แดงขอบคุณพี่นันที่ช่วยเคลื่อน งานที่เป็นภารกิจของเราในด้าน ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมจนถึงนาทีสุดท้ายเลย นะครับผมก็ยังมอบหมายงานยังให้ช่วยเคลื่อนงานไม่ได้หยุดเลยนะครับอันนี้ก็คุยกับพี่แดงพี่นันว่า ปีหน้าผมไม่วานไม่ เรียก หาหรอกนะครับก็ ทำเถอะนะครับเรายังแข็งแรงอยู่ ก็พี่เขาก็ ขอบคุณที่มองน้องนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้นำพี่ก็เข้าใจบทบาท ต่างคนต่างทำบทบาท แต่หลังจากนี้ไป หัวโขน มันจะถูกวางออกไว้ จะถูกวางลง มันก็เหลือแต่ ความมีน้ำใจ ให้กันและกันผมเชื่อว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดของเรานะครับจะเป็น บ้าน หลังที่สอง ที่ รองรับในเรื่องของ การไปมาหาสู่ กันและกันได้ ก็ต้องขอบคุณ ด้วยใจจริงๆนะครับ ว่าพี่ทั้งสองได้ช่วยงาน กระทรวงวัฒนธรรม ตั้งแต่ปี 45 นะครับจนถึงปี 63 ด้วยเหตุของการเกษียณอายุราชการ นะครับก็คงกลับไปอยู่ที่บ้าน ความเป็นการทำงานก็ปล่อยวางลงหลังจากนี้ไป ชีวิตก็คงไม่มีเจ้านายไม่มี ใครที่จะมา บอกให้ทำตัวนั้นตัวนี้โครงการนั้นโครงการนี้ กด อิงกอดเรียกหาไม่มีแล้ว ชีวิตเป็นของพี่ทั้งสอง พวกเราทั้งหมดที่มาในวันนี้ก็ขอบคุณ ขอให้รักษาสุขภาพ อายุมั่นขวัญยืน ผ่านไปมา ก็แวะเวียนพวกเราด้วยนะครับ จากใจที่มอบให้ พี่แดงพี่อนันต์ ด้วย ความรัก และนับถือ ขอบคุณครับ
ในโอกาสที่จะถึงช่วงระยะเวลาเกษียณของข้าราชการนะคะ ขอชื่นชมท่านผอ.ฐานวี คุณอนันต์นะคะที่เป็นเครือข่าย อยู่ด้วยกันกับเรามาตั้งแต่อยู่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามนะคะ ขอชื่นชมที่ว่า ได้ก้าวสู่ ปีที่ 60 ของชีวิตนะคะ ต่อไปก็คงจะเป็นช่วงเวลาของเพื่อนทั้งสองคนที่จะต้อง ไม่มีภาระหน้าที่หนักที่ต้องรับผิดชอบ ก็คงจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เพื่อ เลี้ยงดูลูกหลานต่อไปนะคะ ก็ชื่นชม ในระยะเวลาการทำงานทั้งสองท่านนะคะ ก็ขอให้สุขภาพดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าว่างๆก็เชิญขึ้นมาเยี่ยมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆวัฒนธรรมของเราเหมือนเดิมนะคะ ปีต่อไปตัวดิฉันก็คงจะเข้าสู่วัยเหมือนพวกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานชีวิตราชการตั้งแต่ศึกษาธิการจังหวัดจนถึงวัฒนธรรมนะคะ เราก็ได้อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะคะ ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับในโอกาสที่ คุณพี่ฐานวีจันทร์ศิริศิระท่านผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และ คุณพี่อนันต์สิงห์เจริญกิจ นะครับหรือพี่อนันต์ของเราได้ครบวาระเกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ 2564 นี้ครับ ครับในส่วนของการที่ข้าราชการแต่ละท่านที่จะเดินทางมาถึง 60 ปีนั้นนะครับถ้าหากว่า ไม่มีความพยายามไม่มีความอดทนนะครับก็จะมี อุปสรรคที่จะต้อง มีอันเป็นไปก่อนที่จะมาถึงวาระแห่ง 60 ปีนี้ถือว่าท่านทั้งสองนะครับได้ มีความภาคเพียรและพยายามที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ราชการจนครบเกษียณอายุราชการนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวก็ทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้ที่เป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นทั้ง พี่ที่มีคุณูปการนะครับต่อทั้งผมและก็ทั้งสำนักงานวัฒนธรรมนะครับในโอกาสนี้ก็ในเส้นทางสายที่ 60 ก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ถ้าว่างๆก็ยินดีนะครับที่มาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับที่สำนักงานวัฒนธรรมมหาสารคามครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็เนื่องในวันครบรอบที่จะเกษียณอายุราชการของแม่แดงกับพี่อนันต์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกความเมตตาที่มีให้ในการสอนงานนะคะ แล้วก็ความเป็นกันเองนะคะ ก็รู้สึกเหมือนได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้แม่แดงแล้วก็พี่อนันต์นะคะ มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะคะ พวกเราก็จะยังคิดถึงระลึกถึงอยู่เสมอนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แดงนะคะ ที่เป็นทั้งผู้บังคับบัญชาเป็นแม่แล้วก็เป็นพี่ให้ความรู้ด้านต่างๆ แก่ลูกเยอะแยะ ขอบคุณพี่อนันต์ที่ให้ความรู้หลาย ๆ อย่างช่วยสอนงานช่วยงานต่างๆ ของสำนักงานเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ แม่แดงนะคะ ท่านผอ.ฐานวี แล้วก็พ่ออนันต์นะคะที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ให้พวกหนูนะคะ ลูกๆทุกๆคนนะคะ ยึดถือเป็นแบบอย่างในการทำงานนะคะ ลูกๆทุกคนนะคะ ก็จะยึดคุณแม่นะคะ เป็นตัวอย่างในการทำงาน แล้วก็จะร่วมทำงานกับสำนักงานวัฒนธรรม ด้วยความ อย่าง
เต็มความสามารถค่ะ
ด้วยความเต็มที่แล้วก็ ด้วยความ สภาพกำลังที่มีทั้งสติปัญญาทุกอย่าง จะนำมาช่วยพัฒนาสำนักงาน